แหมอย่าเข้าใจผิดนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นพริตตี้ล้างรถไม่ใช่ วันนี้แค่นำเสนอค่ะ นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็น Delivery พารถคันนี้ไปล้างรถได้ทุกที่ โดยที่คุณไม่ต้องไปหาเขา แต่เขามาหาคุณไปติดตามกันค่ะ แจ๋วพารวยค่ะ เจ้าของไอเดียนี้นะคะก็คือคุณชนชริตดีมีหรือว่าคุณแบงค์นะคะเป็นหนุ่มน้อยที่ไฟแรงมากๆเลยนะคะเขาเป็นผู้ที่ริเริ่มนะคะกิจการล้างรถในรูปแบบใหม่ภายใต้ชื่อ Novel Car Wash Delivery นะคะเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดความคิดไหมนะคะว่ากระบวนการล้างรถยนต์แบบที่เคยมีมาเนี่ยไม่สะดวกสิ้นเปลืองเวลามากเกินไปนี่เชื่อว่าหลายคนเจอไปถึงต้องรอคิวยาวนานมากอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่มีบริการล้างรถแบบ Delivery บ้าง แต่เขาก็ตอบตัวเองได้ว่าก็ถ้าใช้รถยนต์ไปล้างเนี่ยโอ้โหต้นทุนมันแพงมากนะคะ ดังนั้นเขาจึงได้มีการคิดรถนะคะที่เป็นรถจักรยานยนต์ออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะ ในรถคันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เห็นเป็นมอเตอร์ไซคันเล็ก ๆ แต่ขอบอกเลยว่าบรรจุน้ำเอาไว้ที่สามารถล้างรถได้ 2-4 คันนะคะ เพราะว่ารถคันนี้มีหัวฉีด มีตัวขัดเคลือบนะคะ เพื่อเพิ่มความรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพในการล้างรถด้วย เรียกได้ว่ารถซุปเปอร์คาร์กล้าให้มอเตอร์ไซคันนี้ไปล้างรถให้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ เขาไปล้างรถให้นะคะ โดยค่าบริการนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ 239 บาท ระยะทางนะคะเขาบอกว่าถ้าเดินทางจากจุดที่เป็นออฟฟิศเขาเนี่ยนะคะ ไปจนถึงจุดที่คุณให้เขาไปล้างรถ ไม่เกิน 10 กิโลเมตร ไม่คิดค่าบริการเพิ่มนะคะ แล้วเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ที่ทำให้ธุรกิจนี้รุ่งเรืองมากๆ เพราะว่ามีการโปรโมทใน Facebook ทุกคนก็พูดถึง โอ้โห ตอนนี้นะคะ เขาก็ตั้งเป้านะคะ ว่าอยากจะมีแฟรนไชส์นะคะ ขยายไปให้ได้ 50 สาขานะคะ ใครสนใจนะคะ ก็เรียกได้ว่าลองคลิกเข้าไปดูใน Facebook แล้วกัน www นะคะ .facebook.com/novelcarwashdelivery นะคะ 1 ปีนี้เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มบริการพวกคัดเคลือบสีเบาะรถยนต์โอ้โหเอาเข้าไปด้วยเลย
มาเลย
ชอบมากเพราะเราไม่ต้องไปนะคะหมายเลขโทรศัพท์คือ 090-006-9088 หรือ 087-099-9442 แล้วที่สำคัญที่รถคุณจอดอยู่ไม่จำเป็นต้องมีน้ำค่ะ เพราะว่าคุณแบงก์ก็บึ้นบึ้นแบกน้ำไปด้วย
นี่
สบายมากๆเลยนะคะ
นี่ไงมีลูกค้าละ5 คันเนี่ย
5 คัน
ถูกต้องค่ะ
จอดอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่ได้ล้างมา3 เดือน
ใช่แล้ว
ทุกวันนี้คนถามคุณกระเตนว่าคุณเต้นรถสีอะไรอ่ะ
เหมือนกันเลย
แหมพอสิ้นเดือนนี่มาช่วยกันขัดอย่าเลยนะ
ขัดเลข
ขัดเลข
ดูเลขใหญ่เลยเราต้องใช้บริการอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช้บริการได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยรวยแน่ๆ
เนี่ยทำให้การล้างรถมันง่ายขึ้น คือไปจ้างเขาล้างก็ง่ายแล้วนะ
ใช่
แต่เสิร์ฟถึงที่ง่ายกว่า
ง่ายเข้าไปอีก
ค่ะวันนี้พวกเราแจ๋ว
อ่า
แจ๋วค่ะ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ